สวัสดีนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนลูกบิดนะครับ ด้วยตัวเองนะครับ ลูกบิดผมมีปัญหาก็คือว่ามันนะครับเวลาเราบิดเนี่ยครับจะเห็นว่าไอ้ตัวล็อกตรงเนี้ยมัน ไม่ปิดสุดนะครับ มันทำให้ผมเนี่ยเปิดประตูไม่ได้นะครับ โดยเริ่มต้นเลยนะครับ ก็ให้เรานะครับใช้ ไขควงนะครับ ขันน็อตนะครับ ตรงนี้ออก2ตัวนะครับ นี่นะครับน็อต2ตัวนี้นะเอาออกก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับให้เราเอาลูกบิดเนี่ยออกนะครับ วิธีการเอาลูกบิดออกเนี่ยครับ มันจะมีรูอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราหมุนดูนะ มันจะมีเหมือนเป็นเดือยอยู่นะครับ ให้เราแทงแล้วเราจะสามารถดึงลูกบิดออกได้ ลูกบิดที่ เราซื้อมานะครับ เขาจะมีตัวอุปกรณ์ที่ผมบอกอยู่นะ ให้เราแกะเอาออกมาก่อนนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ อุปกรณ์ที่ผมบอกนะครับ ที่เขาจะมีแถมมาให้จาก ลูกบิดที่เราซื้อมาใหม่นะครับนี่ครับ มันจะมีตรงนี้นะแหลมๆนะครับ ให้เราเนี่ยนะครับหมุนหานะครับ มันจะมีตำแหน่งตรงรูตรงนี้อยู่นะครับ ที่เรา สามารถที่จะนะครับ ดันนะครับ ให้ตัวเดือยเนี่ยเขาลงไป จากนั้นเราจะสามารถที่จะดึงลูกบิดเนี่ยออกได้นะครับ นี่นะครับ เราจะสามารถเนี่ยถอดลูกบิดตัวนี้ออกมาได้เลยนะครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้นะครับ ตัวที่ครอบอยู่เนี่ย มันจะมี2แบบนะครับ แบบที่เป็นเกลียวนะ แต่แบบนี้นะครับ จะเป็นแบบที่สามารถที่จะงัดออกได้เลยนะครับ หาอะไรแหลมๆเข้าไปงัดนะครับ เนี่ยครับ หลุดออกมาเลยนะครับ ทีนี้ พอถอดตรงนี้ออกมาแล้วนะครับ ให้เราถอดน็อต2ตัวตรงนี้นะครับ จะมีน็อตอยู่ นี่นะครับน็อต2ตัวนี้นะครับ เอาออกมาแล้วนะครับ จากนั้นก็เอาตัวนี้นะครับ ดึงออกมาเลย ทีนี้นะครับ เราสามารถที่จะดึงนะครับ ตัวลูกบิดเก่าเนี่ยออกได้แล้วนะครับ เนี่ยครับ ออกมาเป็นชุดแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ชุดนี้ก็จะสามารถดึงออกได้เหมือนกัน เห็นไหม ซึ่งชุดนี้เนี่ยความเป็นจริงนะครับ เวลามันเข้าไปสวมกันเนี่ยมันจะล็อกกันอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้องดึงไอ้ตัวนี้ออกก่อนไอ้ ตัวนี้ถึงจะออกได้นะครับ ต้องดึงตัวนี้ออกมาก่อน เพราะมันจะล็อกกันอยู่นะ ไม่งั้นเราดึงออกมาไม่ได้นะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาใส่ตัวใหม่เลยนะครับ ตัวใหม่เนี่ยเวลาเขาให้มามันจะเป็นแบบนี้นะครับ ติดกันมานะครับ ให้เรานะครับทำการถอดนะครับ ฝั่งที่เป็นล็อกนะครับ ฝั่งล็อกเนี่ยผมจะถอดฝั่งล็อกนะครับ ฝั่งล็อกออกนะครับ ตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะครับ ให้เอา ตัวนี้นะครับ แกะสลักตรงนี้นะครับเขาจะมีสลักอยู่ เราก็ถอดนะครับ สลักตัวนี้ออกก่อน เนี่ยครับ ออกมาแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็หมุนตัวนี้ออก อันนี้จะเป็นแบบเกลียวนะครับ ไอตัวเก่าเนี่ยมันจะเป็นแบบกดนะครับ เป็นแบบกดลงไปนะ อันนี้จะเป็นแบบเกลียวนะ จะมีเกลียวอยู่ เราก็เอาตัวนี้ออกนะครับ ตัวนี้ออก แล้วก็ตัวนี้ออกนะครับ ให้เหลือแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เราเอาตัวนี้ครับตัวล็อก ของตัวเขาเองนะครับ แบบนี้เนี่ยใส่เข้าไปก่อนนะครับ ตรงนี้จุดสังเกตในการใส่นะครับ ให้เราเอาตัวด้านที่เป็นเว้านะครับ ด้านที่เป็นเรียบๆเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ อยู่ด้านนอกนะครับ อยู่ด้านนอก เพราะว่าไอ้ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งล็อกนะครับ เราต้องให้ตัวเว้าๆเนี่ยอยู่ด้านนอกนะครับ แล้วก็เวลาเราใส่ไปเนี่ยสวมตัวนี้ไปเนี่ยตัวนี้จะเข้าไปล็อกกันแบบนี้นะครับ นี่ครับ มันจะล็อกกันแบบนี้เลย นะครับ โอเค เราใส่ไปแล้วก็ใส่น็อตตรงนี้นะครับ2ตัว นี่ครับ ต้องแบบนี้นะ ครับ ไอ้ตัวนี้ต้องอยู่ด้านนอกนะครับ ฝั่งที่เราจะทำการปิดประตูนะครับ เวลาปิดเข้าไปเนี่ย นี่ครับ มันจะปิดอย่างนี้ได้นะครับ ทีนี้นะครับ ให้เอาลูกบิดที่เราทำการถอดฝั่งนี้ออกไปแล้วเนี่ยนะครับ สวมเข้าไปนะครับ สังเกตให้ตัวนี้เนี่ยนะครับ เข้าไป ล็อกกับด้านในนี้นะครับ มันจะ เข้ากันพอดีนะครับ นี่นะครับ มันจะมีร่องอยู่นะ เราก็ค่อยๆดันนะครับ จับค่อยๆดันให้ตรงล็อกนะครับ แล้วก็ดันนี้ให้สุดเลย นี่ครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับไอ้ตัวนี้มันก็จะใช้งานได้ละ นี่ครับ แสดงว่าแบบนี้เนี่ยนะครับ ระบบมันล็อกกันได้โอเคแล้วนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็จะขยับแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับ ถัดมาเนี่ยก็ไม่ยากเลยนะครับ ให้เราตัวครอบตัวนี้ใส่เข้าไป แล้วก็ ขันสกรูเข้าไปเลยนะครับ จะมีสกรูมาให้2ตัว นี่นะครับ ถัดมาก็เอาตัวครอบนี้นะครับ หมุนเข้าไปเลยนะครับ จะเป็นเกลียวอยู่นะครับ อันนี้ก็หมุนไม่ยากนะ ครับ นี่นะครับ เมื่อเราขันตัว นี้ตัวประกบนี้แน่นแล้วนะครับ เนี่ยมันจะมีตัวขันให้นะครับ สามารถที่จะขันให้แน่นได้ <coughs> เนี่ยนี่ก็คือแน่นแล้วนะครับ ต่อไปก็แค่เอาตัวนะครับ ลูกบิดหัวลูกบิดของเราเนี่ยใส่เข้าไปเลยครับ อันนี้วิธีการใส่เนี่ยก็คือ ใส่ให้ตรงร่องนะครับ มันจะมีตรงนี้อยู่ที่ล็อกอยู่นะ เราก็เอาไอ้ตัวร่องตรงนี้นะครับ ให้ตรงที่ล็อกนะครับ หมุนเข้าไปเลยนะครับ แบบนี้นะ แล้วก็ดันเข้าไปแค่นี้เองนะครับ ไอ้ตัวล็อกมันก็จะล็อกกันแล้วนะ ไอ้ตัวนี้ก็ดึงไม่ออกแล้วนะครับ นี่ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับ สามารถที่จะใช้งานได้นะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เวลาเข้าไปก็คือเนี่ยครับ ดันปิดนะครับ ล็อก เปิดได้นะครับ แล้วก็ ปิดนะครับนี่ครับ ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้มันจะมีไอ้ตัวนี้อีกอันนึงขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ ถ้ามันใช้งานได้ดีก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับ ตัวนี้ครับที่อยู่ติดประตูฝั่งนี้นะครับ ก็ลองดูนะไม่ยากนะครับ ก็ถอดน็อตตัวเก่าออกแล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปแค่นั้นเอง นะครับ มันก็จะใช้งาน ได้เหมือนปกตินะครับ แต่ถ้าของเก่าดีอยู่แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ